นี่ต้นนี้นะคะ ใบใดๆก็คือร่วงหมดเลย ดอกก็คือไม่ต้องถามถึง ก็คือถ้าไม่เปลี่ยนกระถางไม่เปลี่ยนดินไม่ดูแลน้องก็คือ น้องบอกว่าเออบีมคะน้องจะไปเกิดใหม่แล้ว เราก็เลยแบบไปทุกคนเดี๋ยวเราพาทุกคนนะคะ ไปซื้อปุ๋ยซื้อกระถาง ซื้ออุปกรณ์มาดูแลต้นไม้ที่บ้านกันค่ะ ไป นี่นะคะก็เป็นดอกไม้เนาะที่เขาเอามาลงขายแล้วก็ คนเขาก็จะมาซื้อแล้วก็เตรียมเอาไปลงดินกัน รอปลูกนะคะในช่วงฤดูร้อนที่จะมาถึง เราเจอปุ๋ยสำหรับไปปลูกต้นไม้เราแหละ ก็เยอะแยะมากเลย เดี๋ยวไปเลือกกันก่อน ในส่วนกระถางต้นไม้นะคะ สีน่ารักมาก สีแบบตะมุตะมิกุ้งกิ้งกิ่งแก้ว นึกถึงบัวลอยขึ้นมาทันทีเลยอะ ดูสิบัวรดน้ำก็แบบสีเหลืองละมุนีอะ ความกระถางต้นไม้ใดๆนะคะเนี่ยดิฉันก็เลยนึกถึงจตุจักรมาร์เก็ตเพราะอะไรนี่มันแบบ งานหวายอะมันเป็นงานหวายที่แท้ทรู ดูสิน่ารักมาก เห็นอย่างเงี้ยก็ เก้าจุดเก้า ยูก็ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กว่าบาทประมาณนั้นนะคะ แล้วก็นี่อันใหญ่หน่อยเนาะเขาก็จะใส่กระถางพวกนี้วางในบ้านมันก็จะสวย ส่วนกระถางพวกนี้เขาก็จะวางกันนอกบ้านที่ระเบียง กลับมาแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว ไปซื้อปุ๋ยซื้อกระถางต้นไม้ดอกไม้เมล็ดมาเพื่อจะทำการย้ายเปลี่ยนลงดินกระถางต้นไม้ในบ้านที่เรา ที่เราให้ดูไปเนาะแบบใบคือร่วงไม่ไหวแล้วคือถ้าไม่เปลี่ยนก็คือคงจะแย่ไปมากกว่านี้ ต้นที่เราได้ต้นแรกนี่น่ารักมากเลย มันเป็นดอกไม้ คือเราก็ไม่รู้มันชื่อดอกอะไรนะ แต่ก็แบบ มันมีความแบบดอกเล็กๆๆๆๆแล้วมันแบบสีขาวแล้วข้างในเป็นแบบสีม่วงอะแบบข้างในเป็นเกสรสีม่วงแล้วมันน่ารักมาก เขาจะเอามาปลูกไว้ที่ระเบียงเนาะช่วงแบบต้อนรับหน้าร้อน ก็เราก็เลยซื้อมา สองสีก็คือเป็นสีขาวที่มีแบบเกสรสีม่วงข้างใน แล้วก็ อีกสีหนึ่งก็คือเป็นสีม่วง ม่วงม่วงขาวขาวผสมกันอะก็คือมาสองต้น อันเนี้ยน่ารักมากแบบแล้วก็ไม่แพงด้วยอ่ะต้นต่อมา อันนี้จะเรียกว่าภูมิใจนำเสนอก็คงไม่ ดูจาก ลักษณะทางกายภาพแล้วก็คือไม่ไหวแล้ว ก็คือชาติล่าสุดก็คือน้องเป็นดอกกุหลาบสีชมพู มันตายไปเนื่องจากว่าเราซื้อมาปลูกเมื่อตอนช่วงฤดูหนาวเนาะฤดูก่อนหน้าเนี้ยแล้วก็แดดมันก็ไม่มีแล้วก็แบบอากาศก็คือไม่โอเคมันเย็นเกินจนแบบ เนี่ยก็คือไปแหละ อันนี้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 ทุกคนอันนี้ค่ะ อันเนี้ย proud to นำเสนอมาก ก็คือเป็นต้น อ่ะคือเราก็ไม่รู้ว่าต้นไม้มันชื่ออะไรอีกแล้วเนาะแต่ว่ามันเป็น ต้นไม้ที่เราได้เป็นของขวัญตอนที่เราย้ายมาที่นี่ตอนช่วงคริสต์มาสก็มันเป็นต้นไม้ที่แบบใบอ่ะมันจะสีแดงสีเขียวเนี่ยมันแค่คล้ายใบ เขาเรียกอะไรใบเมเปิลหรอใบเมเปิลเราไม่รู้เขาเรียกอะไรที่มันเป็นแบบใบสีเขียวสีแดงช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้วแบบ ตอนนี้มันก็เข้าสู่เดือนที่ห้าคือแบบ ยังรอดทุกคนอย่าเขย่าแรง ยังรอดจริงๆก็คือก่อนหน้านี้คือต้นจะสูงประมาณนี้เลยนะพอคริสต์มาสแล้วก็มกราใช่ไหมพอมกราแบบเริ่มที่จะไม่ไหวอะ แล้วแบบเราก็เลยตัดปรากฏว่าเฮ้ยพอเข้าสู่ฤดูเอ่อสปริงอะฤดูใบไม้ผลิอะ เขาเหมือนแบบกลับมาเบิกบานอีกครั้งเพราะเราแบบช่วงนี้เราก็เปิดกระจกให้แบบแดดมันส่องเข้ามาตลอดเลยแล้วแบบใบมันกลับมาเขียวมากแต่ตอนนี้ใบสีแดงยังไม่ขึ้นเนาะคือก้านก็ยังมีความสีแดงๆยังเป็นมีความแบบคริสต์มาสแบบกลิ่นของคริสต์มาสเบาๆอ่ะ รักมากต้นเนี้ยวางแรงอีกต้นนี้ค่ะทุกคนเป็นของขวัญวันเกิดเราที่พี่สาวเขาซื้อมาให้เนาะแล้วก็คือดอกเป็นดอกกุหลาบสีชมพูแล้วมันสวยมากมันบานได้แค่ประมาณ สองสาม ดอกเองอะไม่ได้ดูแลเขาเลยประมาณสองอาทิตย์นะกลับมาก็คือแบบดอกไม้ใบไม้คือร่วงหมดเลยเราก็เลยแบบตัดแบบตัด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 จนแบบเหลือเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็นตอไม้อย่างเงี้ย แล้วช่วงสัปดาห์นี้แดดมันดีขึ้นอะ ดูสิใบมันเริ่มขึ้นเราก็เลยแบบเฮ้ย คือแบบน้องจะกลับมาแบบ alive อีกครั้งทุกคนคือต้นนี้รักมากเหมือนกันสองต้นนี้รักมากเลยต้นคริสต์มาสกับต้นกุหลาบ อันนี้เป็นต้นที่เราซื้อมานะคะ ก็เป็นกุหลาบสีแดงเนาะ แบบแซสซี่สีแดง น่าดูสิ ดูนางสิ คือแบบดอกใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ดอกคือใหญ่เลยแหละแล้วก็สองดอกพอประมาณนะคะแล้วก็มีแบบกำลังจะบานเนี่ยน่ารัก คือแบบโอเคเลยแล้วต้นใหญ่พอสมควรต้นนี้ก็แบบประมาณ สิบหก สิบเจ็ด ยูเนาะ เราก็เลยแบบโอเคซื้อมา ช่วงนี้แหละเตรียมต้อนรับเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็เลย ซื้อต้นไม้ที่แบบมีสีสันมาไว้ในบ้าน เดี๋ยวเราก็เลยว่าจะมาย้ายกระถางก็คือกระถางเนี้ยเราซื้อมาก็เดี๋ยวจะมาย้ายเนี่ยไซส์ก็เลยแบบใหญ่พอสมควรเลยนะแบบย้ายน้องเข้าไปอยู่ในเนี้ย อันนี้ก็คือเป็นที่เราซื้อมาเพราะว่าเราเราอยากให้มันกระถางมันมีน้ำหนักเบา เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปลูกเอ่อต้นกุหลาบสีแดงคือเราจะย้ายต้นกุหลาบสีแดงมาไว้ในกระถางแล้วก็เราจะไปหาตะกร้าหวายมาเหมือนมาใส่ cover ข้างนอกอีกทีเนาะแล้วก็มันก็แบบเอาไว้ในบ้านได้แบบสวยเหมือนเป็นของแต่งบ้านไปด้วยอันโอ้ เราก็เลยว่าเดี๋ยวปีนี้เรากลับไทยเราจะไปหาซื้อกระถางแบบเขาเรียกอะไรตะกร้าสานหวายกระถางหวายที่ไทยเนาะแบบที่ไทยงานหัตถกรรมมันจะสวยที่นี่คือที่นี่เขาก็มีแหละแต่ว่า ไซส์มันไม่ได้เมื่อกี้ที่เราไปดูไซส์มันไม่ได้แล้วก็ราคามันสูงมากเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราไป กลับไปดูที่ไทยดีกว่าแล้วแบบเหมือนหิ้วมานี่สักใบเนาะแบบเอามาใส่ในบ้าน ก็มีถาดวางก็เป็นถาดหวายเราไม่แน่ใจว่าเขาเรียกหวายหรอเป็น ก็เป็นแบบเขาเรียกอะไรอะ วัสดุธรรมชาติเนาะ นั่นแหละอ๋อ อันนี้ทุกคนอันนี้คือแบบ proud to นำเหนอมาก proud to นำเหนอมากคือ ล่วงหมดแล้ว เนี่ยมันไม่ใช่ชุดแปลงแต่งหน้านะคะ มันคือเซตอุปกรณ์ไว้เหมือนพรวนดินปลูกผักอะแล้วมันน่ารักมากคือมันเล็กมากเลยนะแบบเล็กมากเลยคือเราไม่รู้เขาเรียกอะไรพลั่วเหรอ พลั่ว แล้วก็ที่จั่วดินเหรอแล้วก็อันเนี้ยเป็นแบบคล้ายๆเหมือนเวลาเราจะหยอดเมล็ดเนาะแล้วก็ ปักลงไปแล้วก็หยอดเมล็ดเขาก็จะปักลงไปอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่เมล็ดแล้วเนี่ยมันน่ารักมากมันสามารถเข้าซอกไม่ใช่ไม่ใช่มันสามารถแบบเข้าไปในกระถางเล็กๆอย่างเงี้ยได้นอกจากพวกดอกไม้เนาะที่เราให้เพื่อนๆดูนะคะก็เราก็มีซื้อเมล็ดมาด้วยเนาะเอ่อมีผักชีนะคะแล้วก็มีโหระพานะคะแล้วก็มีใบมิ้นท์เมล็ดน้องๆพวกนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาปลูกเหมือนมาเพาะ ในกระถาง กระถางอันนี้เนาะดูสิจะได้ใช้อุปกรณ์นี้ตื่นเต้นมากเลยทุกคนมาเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มลงดินย้ายกระถางปลูกต้นไม้กันเลยค่ะไป